กับสวัสดีนะคะ ลูกศิษย์ของอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามทุกท่านนะคะวันนี้จะมาให้ขอพรนะคะ ขอพรผ่านไลฟ์ได้เลยนะคะให้เสมือนกับว่าท่านได้อยู่ที่สำนักอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามเองนะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในทุกๆอย่างนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะก่อนที่อาจารย์จะรับศิษย์นะคะ มีเสียงไหมพี่วัน เดี๋ยวรออาจารย์สักครู่นะคะอาจารย์ลงมาแล้วค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่ม รักษานะคะ เสริมดวงคุณใสนะคะวันนี้ใครจะสักยันต์นะคะเชิญมาได้เลยนะคะ สักยันต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะวันนี้ฝนตก คนก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มรักษาคิวแรกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะนู่นอาจารย์เดินอยู่ข้างล่างเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ จะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ดูเหมือนคนไม่เยอะมากแต่ว่าคิดว่าคิวน่าจะเต็มไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าเพิ่งลงมา เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ นี่อาจารย์จะลงแล้ว บางแพฝนไม่ตกนะคะตกไปเมื่อคืนตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูสักยันต์นะคะ ใครจะมาสักยันต์มาได้เลยนะคะ ช่างสักแลจะหิว พี่ไมเคิลอาจารย์ไมเคิล เชิญชวนลูกศิษย์หน่อยค่ะ อาจารย์ท่านอื่นแลจะหิว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกศิษย์วิมานอสูรทุกท่านนะครับ ใครจะมาสักนะครับ เดินทางมาได้เลยนะฮะตอนนี้ อาจารย์ศักดิ์พร้อมนะครับ เดินทางมาได้เลยนะครับ
กินข้าวรอแล้ว
พร้อมแล้วเตรียมที่จะลุยตอนนี้คิวสักอยู่ที่ 4 คนนะครับเริ่มสตาร์ท4
เท่าไหร่นะ
คนครับ 4 คนนะฮะใครสะดวกเดินทางมาได้เลยนะครับ
4 แล้วโอเค
ไม่ต้องจองคิวนะครับสำหรับสักอักขระหรือยันปู่นะครับ นะฮะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญฮะลูกศิษย์ทุกท่านครับใครสะดวกเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ใครจะมาสักยันต์มาได้เลยนะคะไม่ต้องรับคิวนะคะมาจองคิวที่นี่ได้เลยไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอาจารย์รับศิษย์ด้านบนนะคะ นี่
ดูโรงทานเลย
ฮะ
ดูโรงทานเลยไง
ลองทาน
ข้าวต้มไก่อะไรนี่ก็ฝากเงินมาทำโรงทาน ทำได้
นี่ค่ะ จะพาไปดูโรงทานนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะกับท่านที่ร่วมโรงทานมานะคะ 2,000 บาท ไม่ทันแล้วพี่หนึ่ง
อายอาย
นี่ค่ะข้าวต้มไก่จะแรงมาเบลอเลยนะคะ
เอ้ยน่ากินนะ
อร่อยด้วยนะ ข้าวต้มไก่นะคะอนุโมทนาสาธุกับท่านที่ร่วมทำโรงทานมาด้วยนะคะอร่อยไหมคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะเดี๋ยวไปดูอาจารย์รับศิษย์ นี่นะคะอาจารย์กำลังไหว้ปู่แล้วนะคะ ทำพิธี ขอพรผ่านไลฟ์กันได้เลยนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านร่วมขอพรไปกับอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามได้นะคะ ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะคะสุขสมหวังในทุกๆด้านนะคะ เช้านี้อาจารย์หล่อค่ะ อาจารย์หล่อทุกวันค่ะ <laughs> ลูกศิษย์บอกเช้านี้อาจารย์หล่อ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ รักษา หุยเปียก
ใครเอากุมารยักษ์กูไปนะ เบอร์57ไอ้สัตว์หาย ใครนิมนต์ไปมึงรีบเอามาคืนที่ศาลเลยฮะ เมื่อวานกูลืมพูดไลฟ์สดอยู่เบอร์57นะใครได้ไปนะของกูนะไอ้เหี้ยโดนขโมย เมื่อวานไหนวะเมื่อวานวะขโมยมันเมื่อวานมั้ง วันพฤหัส <coughs> หายอ๋อเมื่อวานวันศุกร์ กุมารยักษ์กูหายเป็นพฤหัส เบอร์
หน้าบ้านไม่มีกล้องเหรอ
ไม่มีมีแต่ตรงนี้ไงไอ้สัตว์ใครจะไป แต่รู้อะ เดี๋ยวดูเปลี่ยนคิวให้ดูเลยนะคอยดูไลฟ์สดนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่เดี๋ยวก็ย้ายอะไรได้อยู่อ๋อบัตรเหรอ อ๋อเห็นโอเคโอเคได้แม่ฮะ ได้เดี๋ยวนี้
ไม่ได้เลย
จะดูระวังดูพัดลมหาอะไรมาบังกล้องหน่อยเพราะพัดลมมันเข้าไอ้ตรงลำโพงนะหมายถึงว่าไอ้ตรงลำโพงเนี่ยเออใช่หาอะไรบังหน่อยก็ได้ อย่าลืมนะไอ้เหี้ยกุมารยักษ์ไอ้อเล็กนี่ไง
พี200อุตส่าห์ประดิษฐ์ประดอย
เออใช่โอ้โห ไอ้เหี้ยที 200
ของกองทัพนะเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
อุตส่าห์เอาของกองทัพมา
กูมาระยักกูนะเบอร์57นะไอสัตว์ไม่ใช่ใบหวยเหี้ยหาย รู้เปล่า อะไรนะเออไปเอามาเชลมา เดี๋ยวไว้ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มันดังกระหึ่มดิไอ้เหี้ยเบสได้ อย่าลืมนะอย่าลืมนะลืมนะกูมาระยะกูเบอร์57นะที่ดูไลฟ์สดอยู่ไอสัตว์ใครได้ไปนะเอามาคืนกูด้วย ไอ้เหี้ยหายไอ้คนเอาไปเดี๋ยวมึงทุรนทุราย ฮะ ไม่ใช่ไม่ถือว่าบังไมค์ว่าลมมันเข้าเวลาไลฟ์สดตลอดเห็นไหมเวลาเราดูไลฟ์สดปั๊บเราจะรู้เลยว่าลมมันจะเข้าไง ลองดูว่าเอาใบเอาไมค์ไว้ตรงไหนดีบังแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดวันนี้ก็ได้ อันนี้ตัวเวลาชาร์จแบตหมดนะเวลาหมดแบตหมดใช้ตัวนี้เพราะมันมี2รูไง เห็นไหมซื้อมาแล้ว2รู อยู่นั่นแหละ กูละงงเหลือเกิน กูมาระยักกู เบอร์57นะเบอร์57นี่แหละสังคมไทยแม้ขนาดลูกกูมึงยังเอาไปไอ้ห่าไอ้เวร พวกมึงนี่ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยโทรมาไม่รู้จักเวลาเลยฮัลโหล ฮัลโหล จองเหี้ยอะไรมึงมานี่สำนักไอ้ชิบหายโทรอีกเบอร์ เดี๋ยวเอามึงโอ๊ตเอาไว้ตรงไหนเอาตรงนั้นก็ได้ เสียบเลยปลั๊กมึง เบอร์57กุมารยักษ์ เนี่ยแหละ นะ อย่างเงี้ยสวยใส่สั้นๆมันจะใส่ยาวลากกระตุ่มมันทุเรศ เอาแต่ลายกูไม่รู้ไอ้ลายปลาดุก เบอร์57นะเบอร์57นะไอ้สัตว์ไม่ใช่ใบหวยนะไอ้เหี้ย ขโมยไปหรือเปล่าบีเหิน กูหายเฉยเลย
เพิ่งรู้เมื่อเช้าไอ้ตรงบอก
เออไอ้เหี้ยกูมาลายักษ์หายแต่กูรู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เดี๋ยวรอเอามีดก่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่มีดกูหายด้วยไอ้ห่า หายยันมีดไอ้สัตว์แล้วกูจะเอาอะไรช่วยคนเนี่ยฮะ <laughs> โอเคมีดไม่หายเอามาคิวแรก ขอให้โชคดี เสริมหรือใส่หาบอกมาก่อนประเดิม โอเคไอสัตว์เลิกดีแล้วไอ้เหี้ยคิวแรกเสริม